ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปรีวิวถนนนะครับ จากอำเภอสีคิ้วนะครับ ผ่านขึ้นมาวัดหลวงพ่อโตนะครับ วัดหลวงพ่อโต วัดของคุณสรวงศ์ชาตรีที่เพิ่นมาสร้างไว้นะครับเนาะ ก็กับแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนนั่นนะนะครับเนาะ ได้ผ่านมาแล้วนะครับ Winya บ่ได้เก็บภาพให้เบิ่งเนาะ ที่ Winya มาเก็บภาพเพราะหยังนะครับ เห็นว่าถนนระหว่างอำเภอสีคิ้วขึ้นมาเนี่ยงามไหมครับ ถนนตรงดิ่วไหมครับ มื้อนี้ Winya ถ่ายคลิปวันที่ 7 นะครับ 7 พฤศจิกายนนะครับ ปี 64 นะครับนะ แล้วก็ต้นลีลาวดีนะครับ สวยงามมาก หันหน้าไปทางโคราชนะครับเด้อเนี่ย ผมหันหน้าไปทางโคราชนะครับเนาะ ครับ หันหน้าไปทางโคราช หันหลังให้อำเภอสีคิ้วนะครับ ก็เห็นว่าถนนเขาเจ้ามันงามเลย พา FC มาติดตามเบิ่งนะครับเนาะ เอาความสวยงามเนี่ยประทับใจนะครับ ถ้าคา FC ผู้เพิ่นบ่เคยมานะครับ ก็สิได้ฮู้ว่าเส้นทางมาจากสระบุรี มาจากอำเภอปากช่องเป็นจั่งใดแน่เนาะ เขาเจ้าก็สิอยากเห็นนะครับนะ ก็เลยมาเก็บภาพให้ FC เบิ่ง เห็นบ่ครับ สังเกตบ่ ตรงไปพู้นพี่น้องเห็นบ่ แนมตาเปล่านี่มันสิสุดแต่สายตาเด้ครับ พุ้นลิบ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 พู้น เป็นอิหยังที่ว่าน่าเก็บภาพไปเบิ่งไหมครับ น่าเก็บภาพไปเบิ่ง แล้วก็อึ้งต้นลีลาวดีนี่ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า มันจักพันต้นแม่นบ่ครับ ระยะทางขนาดนี้นะครับ มันจักกิโลนะครับ ก็บ่ฮู้นะครับ จากอำเภอสีคิ้วขึ้นมาจังหวัดนครราชสีมานี่ มันระยะทางจักกิโล Winya ก็บ่ฮู้นะครับเนาะ บ่ได้จับไมค์นะครับ เนี่ยเห็นบ่ครับ แล้วต้นลีลาวดี ต้นจำปาบ้านเฮาเนี่ยนะ เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ลีลาวดีนะครับเนาะ สวยงาม ดอกก็บ่ทันได้ออก กำลังปลีใบนะครับ ที่ดอกสีขาวๆก็ออกแล้ว ดอกสีชมพูก็เริ่มออกอยู่ครับ อันนี้จะค่อยออกอยู่นะครับเนาะ เห็นปะ ก็รู้สึกว่าสวยงามนะครับนะ ก็ Winya ก็อดที่จะเก็บภาพมาฝาก FC บ่ได้นะครับเนาะ ก็ได้มาเที่ยวถนนเส้นนี้แล้วนะครับ ขาขึ้นนะครับเด้อ ขามุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมานะครับนะ ผม มาจากทางอำเภอปากช่องนะครับเนาะ ทางอำเภอปากช่องจากถนนสวยลำตะคองนะครับ จากถนนสวยมอเตอร์เวย์ถนนสวยลำตะคองนะผ่านมาตรงนั้นนะครับ แล้วก็ มาอำเภอปากช่องแล่นมาลำตะคอง ขึ้นมาอำเภอสีคิ้ว ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไป จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชนะครับ บ้านเฮาเอิ้นโคราชโคราชไปไสโคราชโคราชนั่นล่ะ นะครับ ฟังดีๆจะเป็น โคราชโคราชนะครับ คือนครราชสีมาน่ะ บางคนว่าเด้นะครับมันเป็นเรื่องเว้านะครับนะ ไปไสไปโคราชว่าซั่นว่า เอ้า ว่ามันไปนครราชสีมา สิไปนำว่าซั่นว่า จริงๆมันเป็นที่เดียวกันนะครับเป็นคือ นครราชสีมานี่ก็ ชื่อเต็มนะครับชื่อเต็ม เป็นจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าบ้านเฮาเอิ้น กันซื่อๆก็โคราชโคราชนะไปไสไปโคราชนะครับเนาะ คือเป็นลักษณะแบบนั้น ครับกับถนนเขาเจ้าก็สวยงามปิ๊บเลยครับ ไอ้ Winya กดเลนขวาเลยเด้ครับเนี่ย <laughs> ครับเลนขวาอาลาลาเลยครับเพราะว่ารถใหญ่ข้างหน้ามันก็ กดเลนขวากัน เลนซ้ายก็มีสำรวจหน่อยพี่น้องก็สิมีเป็นหลุมเป็นบ่อจักหน่อย เพราะว่ารถใหญ่แล่นหลายนะครับเนาะ รถส่งสินค้านี่ภาคอีสานนี่ก็ ผ่านนี่นะครับที่ลงไป แถวภาคกลางนะครับแถว นครปฐมแถว สมุทรสาครสมุทรสงครามกับผ่านนี่แหละส่วนมากนะครับเนาะลงไปประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีพุ่นละ นะครับ ส่วนมากนะครับเนาะ อันลงไปทาง ปักธงชัยเขาปักธงชัยก็ แลนเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับเนาะ จากนั้นถนน304อันนี้ถนนมิตรภาพนะครับถนนมิตรภาพนะครับ ที่เนี่ยใส่อยู่นี่เป็นถนนมิตรภาพนะครับเนาะ ถนนมิตรภาพนี่เริ่มมาจากสระบุรีนะครับออกจากเริ่มต้นมาจากสระบุรีขึ้นไปฮอดพุละ หนองคายพุ่นละครับทะลุไปประเทศ สเมืองลาวเราพุ่นละไปสปป.ลาวเขาได้พุ่นละนะครับเนาะ ครับโอ้เล่นซ้ายบ่ดีครับพี่น้อง Winya ต้องกลับมาเล่นขวาคือเก่า นะครับ เลนขวาเหมือนเดิมนะครับ มาหลุดจากหันมานะครับ อาจจะเป็นเขต อำเภอไปอำเภอมั่นเซอใดบ่ เขตต้นลีลาวดีได้หลายอาจจะเป็นเขตอำเภอสีคิ้วนะครับเนาะ ออกมานี่บ่มีต้นลีลาวดีครับมีแต่ต้นอหย่างเนาะต้นโมกนี่เลยครับบ่งามปานใดนะ แต่ถนนเส้นนี้บ่ต้องห่วงนะครับ มีเกือกม้ายูเทิร์นนะครับเกือกม้าสบายๆนะครับ เกือกม้ายูเทิร์นสบายเลยนะครับนะ ครับ ครับ Winya สิแล่นเลนซ้ายเพราะว่าเลนขวาเอ้า เลนขวารถแรงนะปล่อยรถแรงแล่นนะครับเนาะรถเร็วแล่น มาฮอดหมู่นี้ก็มีต้น ลีลาวดี เนาะต้นลีลาวดี ขึ้นเห็นแล้วครับกับต้นตาลนะครับ โอ้ลำบากเลยต้นตาลใหญ่มากนี่จังได เกิดลูกมันหลายๆดกๆรถแล่นมาตกตุบนี่จังไดพี่น้องเนาะเป็นตาย้านอยู่เด้นะครับ เขาเจ้าคือปลูกต้นตาลในหนทางเนาะ เกิดมอเตอร์ไซค์แล่นมาเร็วต้นตาลหล่นลัดหน้า <laughs> เว้าก็คือจังว่าแม่นต้นตาลบ่พี่น้องบอก Winya เนี่ยอยู่ข้างหน้าอยู่ร่องกลางในถนนเนี่ย แม่นบ่นี่กูเป็นต้นตาลบ่นี่
เออ
โอ้โห กูว่าต้นตาล
ต้นตาล
พี่น้องเอ้ยเกิดมันต้นใหญ่ไหม เขาเจ้าคิดจังไดเนาะปลูกต้นตาลนำทางรถนี่เนาะ เกิดขี่บิ๊กไบค์เร็วๆมาตกตุ๊บกลูมาใส่ <laughs> โอ้ยบ่อยากเอ่ยบ่อยากเอ่ยเลยพี่น้องนะ บ่อยากนึกภาพนะครับเนาะ เกิดบิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์เฮาแล่นมาเร็วไหมพี่น้อง เกิดลูกตาลตกตุ๊บนี่ ต้นตาลหล่นบ่หล่นตกตุ๊บข้างๆนี่ครับ มันติดงามันไหมครับติดใบมันกิ่งกลูมาตกกลางถนนไปเด้ตุ๊บกิ่งกลูกลูมาไหมครับ <laughs> บาดรถมอเตอร์ไซค์แล่น <laughs> บ่อยากนึกภาพนะครับนะ โอ้ยเนาะพี่น้องฝากฮอดนี่เด้อนี่ มาตัดต้นตาลดอกกันนะครับมันสิใหญ่ก่อน <laughs> มันสิเป็นหน่วยก่อนนะครับเนาะ เกิดลมแห้งๆลมเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องไอ้ลม พาดถนนเฮ็ดจังไดเนาะ <laughs> นะครับก็เว้าไปนะครับเว้าไป ความคิดของ Winya นะครับเนาะก็ขำๆในจังหน่อยพี่น้องอย่าเครียดหลายมัน นะครับเนาะอ่ะก็เว้ากันไปม่วนๆเว้าโน้หัวม่วนนะครับเนาะ ถนนเส้นนี้มุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมานะครับออกจาก อำเภอสีคิ้วนะครับ แนบไปทางขวามือ Winya มืดตึ๊บนะครับ ฝนครับฝนตกเห็นป่ะพี่น้อง อยู่อำเภอสีคิ้วฝนตกครับบักแห้งเลยเพีย นะครับ เมื่อคืน นะครับอยู่สระบุรีก็ตกแบบฟ้ารั่วนะครับฟ้าหัวเลย บักแห้งนะครับเมื่อคืนไปอยู่สระบุรีนอนสระบุรีหนึ่งคืนนะครับ ฝนตกแห้งนะครับสระบุรีก็แปลกใจอยู่ด้วยนะครับนะ ฝนตก ครับ ครับพาพี่น้องมาเบิ่งถนนนะครับจากอำเภอสีคิ้ว มุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมานะครับนะพี่น้อง ก็ วัตถุประสงค์กับหมายถึงเพื่ออยากให้ FC ฮู้เส้นทางนะครับหรืออยาก มาชม บรรยากาศหนทางนะครับระหว่าง สีคิ้วขึ้นมานะครับ เป็นถนนมิตรภาพนะครับเนาะ ถนนมิตรภาพ ณ วันนี้นะ ช่วงนี้นะครับ ที่ Winya ถ่ายคลิปวันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับเนาะ ครับผม ก็เลยมา ได้มาก็เลยมาเก็บภาพมาฝาก FC นะครับเนาะ ครับผม แล้วก็โปรดสังเกตเสาไฟต้นบักใหญ่สูง เห็นบ่พี่น้อง ครับ แล้วก็ความเจริญก็เข้ามานะครับ มาเยี่ยมเยือน ความเจริญเข้ามานะครับ ก็สะดวกสบายพี่น้อง Winya มาเป็นวันอาทิตย์เด้ มื้อนี้รถก็บ่หลายปานใด ก็จะมีเป็นบางช่วงนะครับ ช่วงอยู่อำเภอปากช่องอะรถหลายดีครับ ปากช่อง ช่วงระยะทางปากช่องขึ้นมาลำตะคอง ขึ้นมาตรงถนนสวยนะครับเนาะ รถหลายนะครับ ช่วงรถหลายอยู่นั่นหลายอยู่นะครับ ก็จากสีคิ้วขึ้นมานี่บ่หลายครับ ใช้ความเร็วได้ แล่นสบายๆ นะครับเนาะ มีคู่ขนานนะครับ ทั้งสองด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านขวามือทางเข้าไปนครราชสีมาทางออกนะครับ เป็นคู่ขนานนะครับเนาะ ตอนนี้มาถึงดงจามจุรีลีลาวดีนะครับ นี่นะครับเนาะ ครับ คอยติดตามเบิ่งด้วยครับเด้อ ฮอดไสเนาะครับผม ครับ โปรดสังเกตป้ายสีเขียวๆ อยู่ข้างบนนะครับ ป้ายเขียวๆ คาดเหลืองอยู่ด้านบนนะครับ เป็นสัญลักษณ์บอกเส้นทางนะครับเนาะ บอกเส้นทางต่างๆ นะครับ สังเกตนะครับเด้อพี่น้อง เห็นปะ นครราชสีมาตรงไปนะครับ ขามทะเลสอให้ออกซ้ายมือนะครับ อำเภอปักธงชัยนี่เห็นไหมครับ ให้เฮาออกซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์นขึ้นนะครับ ลักษณะแบบนั้นเห็นไหมครับ พี่น้องมีป้ายบอกนะครับ โปรดสังเกตหมายเลขถนนนำนะครับ ตัวเฮาไปต่างถิ่นจังซี่ เฮาก็เบิ่งหมายเลขถนนนำ แล้วก็ป้ายที่บอกนะครับ อำเภอขามทะเลสอเห็นไหมครับ อยู่ออกซ้ายมือนะครับ ชิดซ้ายเห็นไหม เขาเจ้าสิบอกเฮาเห็นไหมครับ ขามทะเลสอนะครับ ให้ออกซ้ายมือนี่แหละครับ ออกยูเทิร์นซ้ายมือนี่ก็ได้นะครับ ออกช่วงซ้ายมือเฮานี่ เขาเจ้าสิบอกล่วงหน้าอยู่ประมาณ 1 กิโลเมตร <coughs> ขอโทษครับ นะครับ ก็คือ ก่อนสิเลี้ยว 1 กิโลเมตรเนี่ย เขาเจ้าสิเตือนเฮานะครับ เตือนเฮา เฮาสิได้ออกนะครับนะ ส่วนเฮาจะออกขามทะเลสอ เฮาก็ออกซ้าย ตีซ้ายมือไปเลยนะครับเนาะ ออกซ้ายมือไปเลย เขาปักธงชัยเห็นปะ อำเภอปักธงชัยนี่เฮาก็สิออกในนี่ เห็นบ่พี่น้อง สังเกตนี่ เห็นปะ เนี่ย ตรงซ้ายมือ Winya นี่เห็นปะ ก็สิออกนี่ไปขามทะเลสอหรือปักธงชัย ปักธงชัยนี่ไปยูเทิร์นนะครับ ไปยูเทิร์นเกือกม้านะครับ เกือกม้าเข้าพุ้นเลย เข้าตรงไฟแดงนะครับนะ Winya ตรงไปทางโคราชนะครับ ตรงไปทางโคราชพุ้นนะครับนะ ครับ ง่ายๆพี่น้องนะครับเฮาก็สังเกตเอานะครับนะ ขับรถเฮาก็สังเกตเส้นทางเอานิดนึงนะครับ โอ้ตรงนี้สุดยอดเลยครับถนนเขาเจ้ากว้างขวางมากแล้วก็ เสาไฟพี่น้อง เสาหนึ่งนี่ปลูกบ้านได้เป็นหลังพุ่นนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับเสาไฟเขาเจ้านี่มูลค่าถึกๆนะครับเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องพู้นน่ะ ถนนมอเตอร์เวย์อยู่ข้างหน้าโอ้ทางไปทะเลสอเห็นบ่ถนนเขาเจ้า สุดยอดพี่น้องเห็นบ่ต่อไปถนนก็สิ สวยงามเห็นบ่ครับผม นั่นปักธงชัยก็ไปขึ้นตรงนั้นพี่น้องเห็นบ่ ปักธงชัยก็ไปขึ้นวน วนปุ๊บวนก็ออกไปเลยนะครับเนาะ เฮาตรงไปนี่ยังนครราชสีมานี่นะครับนี่เห็นบ่ นะครับราชสีมานั่นแหละ นะฮะไปพุ่นก็ของอำเภอปักธงชัย อาดลาดพุ่นเลยครับพุ่นลงพุ่น บ่ไปพุ่นเลยเห็นไหมครับนะ โอ้สวยงามครับเดี๋ยวถนนข้อมือนี่เฮ็ดสวยงามมากนะครับเนาะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้ สวยงามไปหมดแล้ว มองอะไรก็สวยงามไปหมดนะครับเฮ็ดใหม่แล้วถนนหนทางนะครับเนาะ เข้าทางหลัก500เมตรเนี่ยว่าหมายถึงว่าเฮาอยู่คู่ขนานมา เฮากับบ้าน500เมตรเข้าคู่ขนานไอ้เข้าทางหลักนะครับเนาะ โอ้ยหม่องนี้ยังกว้างครับพี่น้อง FC เคยมาไปเนาะแถวนี้นะครับนา Winya กับครั้งแรกเขาสิมานะครับเนาะ โดนคักถนนเส้นนี้ครับ Winya บ่ได้มาโดนคักหลายปีเลย นะครับ หลายปีส่วนมาก Winya นี่สมัยไปเฮ็ดงานนะครับ Winya สิออกทางลพบุรีนะครับ แล่นออกจากนครปฐมขึ้นมานะครับออกมาไส้นมไส้น้อยอยุธยาแล่นขึ้น พุ่นเลยครับตรงลพบุรีสระบุรีออกชัยภูมิ ออกพุ่นเลยครับส่วนมากบ่ค่อยมาเส้นนี้นะครับเนาะ สมัยก่อนโดนๆตะกี้มาอยู่ครับเนาะ โดนๆมาเทื่อนึงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ พี่น้องนะ กะต้นจามจุรีไอ้ต้นลีลาวดี บ่มีดอกครับแถวนี้ บ้านมีคู่ขนานนะครับเนาะมีคู่ขนาน ครับคู่ขนาน โอ้ถนนแถวนี้บ่ค่อยดีนะพี่น้องเด้อ กะรู้สึกว่าถนนบ่ดีนะครับตอนนี้ เป็นปุปุพะพะปุ ปุปะปะปุผุโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกเว้ย เป็นจั่งใดอะ มันขาด ร่างกายต้องการกาแฟ <laughs> โอ้กินกาแฟยามแลงบ่ได้ครับตอนนี้ก็เวลาก็สิ4 โมงแล้วครับเนาะ Winya ใกล้สิฮอดโคราชแล้วครับเนาะ ครับฮอดบ้านก็สิค่ำพุ่นล่ะครับมื้อนี้ Winya ออกจากสระบุรีมาออกจากวังม่วงมา แล่นมาทาง อำเภอปากช่องนะครับแล่นมาอำเภอปากช่อง นะครับ อำเภอปากช่องแล้วก็แล่นขึ้นมาลำตะคอง ขึ้นมาลำตะคองกับมาถนนมอเตอร์เวย์สวยงามนะครับ ขึ้นมาสีคิ้ว ผ่านสีคิ้ว ผ่านขามทะเลสอขึ้นมานะครับ เข้าตัวเมืองนครราชสีมานะครับนะ แต่ Winya สิบ่เข้านะครับ สิไปถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ออกถนนเลี่ยงเมืองนะครับ สิบ่เข้าในตัวเมืองนครราชสีมานะครับ รถก็หลายพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์นะครับเนาะ พี่น้องก็ว่ากันนะครับเนาะ สระบุรีให้กับ สิมีเกือกม้านะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิมีเกือกม้านะครับ กลับสบายสบาย คุมื้อนี้บ่ต้องไปยูเทิร์นแบบอยู่ถนนนั่นแหละครับ ถนนสายหลักยูเทิร์นยากยากเลยครับพี่น้อง ยูเทิร์นยากนะครับ มีเกือกม้านี่สบายเลยครับ ตอนนี้สบายเลยนะครับนะ ครับ ก็จะเห็นเด้อครับเด้อพี่น้อง ถนนจากอำเภอสีคิ้วมานครราชสีมาก็สวยงามทีเดียวนะครับ ถนนสวยงามเรียบงามเลยนะครับเนาะ สวยงามเรียบงามเลย สะดวกสบายนะครับ ถนนก็มีชำรุดแหน่เด้อครับ เพราะรถใหญ่แล่นหลายนะครับ ก็สิมีชำรุดเนาะครับเนาะ สวยงามครับพี่น้อง ถนนสวยงามมาตลอดนะครับเนาะ แต่ว่าบ่ต้องห่วงว่าสิมียูเทิร์น รถสิมายูเทิร์นตรงทางหลักนี่บ่มีเลยครับ เป็นเกือกม้าหมดแล้วครับ เกือกม้าที่เห็นอยู่นะครับนะ เป็นหยังเรียกเกือกม้า เพราะมันเป็นโค้งๆ คือเกือกม้าใส่ตีนม้าไหมครับ นะครับ เป็นสวมกับเข้าตีนม้าไหมครับ เขาเรียกเกือกม้านะครับนะ เกือกม้า อันบ้านอีสานบ้านเฮาก็สิเอิ้น คือฮอยสุบตีนม้าไหมครับ ฮอยม้านะครับเนาะ ภาษาไทยก็เกือกม้านะครับเนาะ ครับผม ครับ นี่แหละถนนสวยงามสินะครับ บรรยากาศกว้างขวาง คู่ขนานก็สามเลนนะครับ สามเลน สองเลนแล่น สามเลนจอด แล้วเลนที่ Winya วิ่งอยู่ตอนนี้ สามเลนแล่น หนึ่งเลนจอดคือกันนะครับ ก็มีทางเชื่อมคู่ขนาน ทางเชื่อมถนนสายหลักจังซี้นะครับเนาะ ก็สะดวกสบายพี่น้อง เขาเจ้ากว้างขวางเนาะ สำหรับถนนเพื่อทำมาเพื่อรองรับกับรถนะครับเนาะ รองรับกับรถนะครับเนาะ เห็นบ่ เห็นป้ายบ่ครับ สีน้ำเงิน ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะ เห็นปะครับ เข้าเมืองโคราชนะครับเนาะ ก็สิเข้าเมืองโคราชแล้วล่ะนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ที่นี่เห็นป้ายปะครับ อยู่ซ้ายมือสุดน่ะ ขอนแก่น ออกคู่ขนานไปก็ได้นะครับ พี่น้อง ออกคู่ขนานไปก็ได้นะครับ ส่วนเฮาสิไปขอนแก่น เฮาบ่ต้องผ่านเข้าเมือง บ่ต้องเข้าตัวเมืองโคราชนะครับเนาะ เพราะนั่นเข้าไปในตัวเมืองรถสิติดนะครับเนาะ มีป้าย เห็นปะ มีป้ายบอกอยู่ข้างบนเห็นปะ เลี่ยงเมือง เห็นปะ ทางเลี่ยงเมือง 18 นาทีเฮาสิออกเนี่ย ออกมุมหน้านี่ครับเนาะ เห็นปะ ออกมุมหน้านะครับ นี่เฮาออกคู่ขนานทางหน้านะครับเนาะ เฮาสิออกคู่ขนานนะครับเนาะ สิออกไปขอนแก่น เฮาบ่ต้องเข้าเมืองโคราชนะครับ เฮาบ่ต้องเข้าเมืองโคราชนะครับ ถ้าเข้าเมืองโคราชรถอาจจะติดนะครับ เพราะรถเยอะนะครับ ถ้าไปก็ไปได้ครับ ขอนแก่นน่ะก็ไปได้คือกันนะครับ ก็ไปได้คือกัน แต่ว่าเป็นไปได้บ่อยากให้ FC ไป เพราะว่าอิหยังแม่นบ่ รถมันติด รถหลายนะครับเนาะ ถ้ามุ่งหน้าไปทางขอนแก่นนะครับ บัดพี่น้องสิไปทางขอนแก่นนะครับเนาะ ให้ออกซ้ายมือนะครับเด้อ ก่อนสิเข้าเมืองโคราชนะครับเนาะ เห็นป้ายบอกว่าเมืองขอนแก่นให้ออกซ้ายมือนะครับ ออกคู่ขนานออกมานะครับเนาะ ถ้าเฮาสิแล่นเข้าไปในเมืองโคราชก็ไปได้ แต่ว่ารถสิหลาย เฮาสิเลี่ยง คำว่าถนนเลี่ยงเมือง ก็หมายถึงว่าเลี่ยงบ่เข้าตัวเมืองนะครับ ไม่เข้าตัวเมือง ไม่เข้าไปเพราะว่ารถมันเยอะ มันอาจจะติดขัดจราจร ติดขัดรถเยอะนะครับเนาะ ครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ คำว่าถนนเลี่ยงเมืองเนาะ เลี่ยงตรงที่ไม่มีรถ รถหน่อยๆ ล่ะเข้าไปนะครับเนาะ ครับ หันตรงไปพุ้นเข้าเมืองโคราชอาลาดอาลาดเลยนะครับ หรือผู้ที่มีธุระนะครับ ไปทางโคราชก็เข้าไปทางโคราชได้เลยนะครับ คนที่ไม่มีธุระที่จะมุ่งหน้าไปทางเมืองขอนแก่น ให้ออกทางมาคู่ขนานนะครับ ให้ตีรถออกมาคู่ขนาน สังเกตป้ายสีเขียวๆ นะครับ เห็นปะ นครราชสีมาตรงไป ปักธงชัยให้ขึ้นไปยูเทิร์นกลับ ตีลงปักธงชัยขอนแก่นออกซ้ายมือ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เน้นๆ นะครับเนาะ เน้นป้าย อ่านป้ายสักนิดนึงนะครับ เฮาสิมุ่งหน้าไปทางขอนแก่น เฮาบ่ต้องเข้าตัวเมืองโคราชนะครับนะ ออกเมืองขอนแก่นคู่ขนานออกมานะครับ ออกมาเส้นนั้นนะครับ กะทางเข้าสังเกตรถจะเข้ามาร่วมกับทางคู่ขนานนะครับ จากทางเอกมาร่วมคู่ขนาน ที่จะมุ่งหน้าไปเมืองขอนแก่นก็หลายนะครับ แล่นมาก็มาเข้านี่เห็นบ่ เนี่ยเมืองขอนแก่น ป้ายเมืองขอนแก่นหมดเลยนี่ เฮาอยู่ซ้ายมือ เฮาเปิดไฟเลี้ยวไว้ครับ ตีซ้ายมือไว้เลย เห็นไหม ถนนแวบๆอยู่ข้างหน้าแวบๆพูนไปปักธงชัยอำเภอปักธงชัยออกไปชลบุรีระยองนะครับไปพุ่นได้เลยนะครับเนาะ ตรงโน้นเลยนะครับ โปรดสังเกตให้ดีนะครับคนขับรถเราก็ต้อง สังเกตนิดๆนะครับ มีจิต Winya ของคนขับรถนะครับเนาะ ก็สังเกตว่าถนนจะไปยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะ ครับก็ Winya ก็ตีไฟ ซ้ายมือนี่แหละไปเมืองขอนแก่นนี่แหละครับนะโคราช ตรงไปนะครับ นี่ต้องเข้าช่องนี้นะครับอย่าไปเข้าช่องล่างนะมีสองช่องดูให้ดีนะครับเบิ่งให้ดีได้พี่น้องเด้อเฮาต้องว่าเข้าช่องนี้เด้อ ไปช่องนั้นเข้าไปพุ่นเด้อโคราชอาลาดเด้อพี่น้องนะครับนี่ครับเบิ่งให้ดีนะครับมันมี3ช่องพุ่นเด้ช่องตรงไปเมืองโคราชกับช่องขึ้นขอนแก่นกับช่องเข้าไป นะครับโปรดสังเกตให้ดีนะครับนะ นั่นนะครับผมก็เลี้ยวเข้ามานี่แหละเมืองโคราชตรงไม่พูดแล้วครับผมว่า ถนนอยู่บนที่เรามองเห็นนั่นคือไปอำเภอปักธงชัยไปชลบุรีได้นะครับเนาะ เข้ากะเลี้ยวเขามานี่เลยครับตรงอาลาดอาดมาเลยเนี่ย ครับขึ้นอาลาดอาลาดอาลาดมา มันก็จะมาเชื่อมกับถนน304นั่นแหละครับถนน304อยู่เนี่ยอยู่ขวามือเฮานี่เห็นว่าพี่น้องนี่ ถนน304อยู่ขวามือเฮานี่เห็นว่า เฮาตรงไปถนนเลี่ยงเมืองนะครับไปถนนเลี่ยงเมืองนะครับ เราต้องมาถนนเลี่ยงเมืองนะครับเด้อนี่ นะครับนี่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ไปเมืองขอนแก่นหมายถึงเลี่ยงเมืองโคราชนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองโคราช แต่ว่าไปขอนแก่นเฮาเลี่ยงเฮาบ่เข้าเมืองโคราชนะครับเนาะต้องเข้าใจนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับพี่น้องบ่มีหยังหลายกับพา FC มาชมรีวิวถนนจากอำเภอสีคิ้ว มาจังหวัดนครราชสีมามาถนนเลี่ยงเมือง นครราชสีมานี่แหละครับเนาะ ครับอ่ะคลิปหน้าเจอกันเฮาสิไปอยู่ไส พาไปชมหยังครับคอยติดตามด้วยนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ คลิปนี้ บ่มีหยังหลาย กล่าวคำว่า อยู่ดีไม่แห้งทุกคนเด้อครับผม